ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StagFlation อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Pineapple on Pizza อยู่กับผมนายปริ้นท์อันนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Pineapple on Pizza หรือสัปปะรดบนพิซซ่านะผมแค่ฟังแล้วเนี่ยชาวอิตาลีนี่คงทำหน้าแบบยังว่า what the fuck เกมนี้ใช่ครับเราไม่รู้ว่าเกมเกี่ยวข้องอะไรเราไปเริ่มกันเลยครับผม อุ๊ย What อุ้ยเขา dance กันเรา dance ตามเขา เออเออเออ เออ อะไรกันวะเนี่ย เกมเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย ตลกอ่ะเกมอะไรอ่ะเดินแดนกันทำไมอ่ะ เกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ยนี่มันชาวเกาะแล้วไงต่อวะ อะไรอ่ะนี่ผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฮะ Step inside the circle เข้าไปอยู่ในวงกลม <laughs> achievement ขึ้นเฉยเลยว่ะ อะไรอ่ะเล่นกับเด็กเอ้าขัดอ๋อขัดเข้ามาเล่นกับเด็กแปลว่าแต่ละอย่างมันจะมี achievement ขึ้นป่ะคุณ อันนี้ achievement อะไรปะ เราต้องเอาตัวจุ่มทุกที่ เพื่อให้แบบ achievement ขึ้น นี่คือเป้าหมายของเกมนี้เหรอ ตลกดีว่ะ อะไร ไปเราจะเอาตัวจุ่มทุกที่นะผม ให้ดูว่ามี achievement อะไรซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อกี้เราก็เดินมาจากตรงนี้ใช่ไหมมันต้องมีอะไรแถวๆนี้เลยจับนกได้ไหม ฮะอ๋อเจอของคนนี้ ตรงนั้นมีฉลาม ไอ้เกาะนี้มันเกาะอะไรอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสับปะรดบนพิซซ่าวะผมไม่เข้าใจเลย ตลกอ่ะผมเดินไถหมดเลยเนี่ยคุณผมเดินไถมั่วเลยว่ะ ไถไถไถมีอะไรบ้างไม่รู้ไถอันนี้เต้นคนเดียวทำไมเนี่ยเหงาเหรอ เฮ้ยมีรูปหัวด้วยอะไรอ่ะ เจอรูปปั้นนะผม ไถไถผมไถหมดอ่ะ แล้วเราจะมานั่งดูเขาเต้นกันทำไมวะ อันนี้กิจกรรมมันนี่เว้ยเดินลอดไม้ อันนี้อะไรอ่ะออกกำลังกายบริหารกันเหรอ แอโรบิกป่ะนี่ อะไรวะเนี่ยนี่ผมมาเล่นเกมอะไรอยู่วะคุณ ผมสงสัยในเกมนี้ มีเรือแคนูด้วย Step on the sailboat โอ้โหเรือไม่ใช่เรือแคนูนะมันเรือแบบเรือธรรมดา ไม่ได้ผมทำอะไรวะเนี่ยผมเดินเล่นยับยับเลยเนี่ย ผมรอ achievement ขึ้นนะเนี่ย นี่แปลงผักครับมันต้องมีอะไรแน่นอนเรียบร้อย working corn ข้าวโพดที่เป็นทิวแถว อันนี้อะไรอ่ะ นำออกกำลังกายแอโรบิก what อย่างวะเนี่ย เอ้ย achievement ไม่ขึ้นรัวๆเลยคุณ นี่คืออะไรอ่ะเกมเก็บ achievement เหรอหรือว่ามันคืออะไรอ่ะหรือเขาทำมาเพื่ออะไรวะ เกมนี่มันอะไรกันวะเนี่ย เอาเอาไปมั่วแล้ว skill dance ผมเดินไถ่มั่วแล้วครับตอนนี้มั่วจัดอะแบบมั่วแบบไม่รู้เรื่องเลยว่าทำอะไรอยู่ อุ้ย นี่อย่างทางเข้าไปหาหัวหน้าเผ่าไปแล้วเดี๋ยวไป เหมือนมันตันเลยเลยว่ะ พื้นที่มีเท่านี้เหรอ เหมือนเรากลับมาที่เดิมแล้วครับอันนี้ อะไรคือการคลิกซ้ายวะ กลับมาวงกลมแล้วครับกลับมาที่เดิมแล้ว มันต้องมีทางขึ้นข้างบนนี่นี่ทางขึ้นทางขึ้น ภูเขาไฟครับภูเขาไฟ ไต่ครับไต่ไต่ไต่ อยากรู้เลยว่าคืออะไรวะมันมันทั้งชื่อเกมว่า Pineapple on Pizza วะความเกี่ยวข้องมันคืออะไร ภูเขาไฟว่ะโดดแม่งเลย เฮ้ย ภูเขาไฟสูงขึ้น มันผมไม่เป็นไรแล้วมันไอ้นี่ขึ้นด้วยวะคุณ โอ้โน Active the volcano เฮ้ยแล้วไงอ่ะเอาแล้วมันไหลลงไปข้างล่างเอา เอา Active เอา เดี๋ยวเขาก็ตายห่ากันหมดดิทั้งนั้นอ่ะ หนีไปแล้ว หัวไฟมันมาแล้วเชี่ยไฟไหม้ เอาแล้วเพลงเพลงทำนองเปลี่ยนด้วย เอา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 กรีดร้องเอา เอาเฮียอะไรวะเนี่ย ฮะ กรีดร้องกันใหญ่เลยว่ะแล้วเสียงเพลงโคตรดัง นี่คือเราผิดใช่ไหมที่เราไปเปิดเปิดใช้งานโบไฟเนี่ย แล้วไงต่อ เราทำยังไงต่อ ตอนนี้มันเสียงกรีดร้อง แม่งกลายเป็นฝันร้ายไปแล้วตอนนี้ เอาลงไม่ได้ เขาไม่ให้เราลงด้วยครับ เอาลงได้ละ อุ้ย อุ้ยร้อนกรีดร้องเสียงกรีดร้องนรกนรกชัดๆ กลายเป็นนรกไปแล้วตอนเนี้ย เอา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 เข้าไปเอาเอา นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย เอา นี่กูทำชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้ว เอาเอา เอา Pineapple on pizza Direct Design and อะไรไปกูเล่นอะไรอยู่เนี่ย นี่มันเป็นเกมเหรอวะเนี่ย นี่มันอะไรวะนี่ผมเล่นอะไรอยู่วะคุณ โอ้โหจะปวด กูหัวจะปวด อ่า มีเสียงกรีดร้อง อ่าจบกันไปแล้วนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Pineapple on Pizza นะครับเกมนี้ให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับเอ่อทุกคนน่าจะได้ความรู้สึกดีๆและความคิดข้อคิดดีๆกลับไปจากเกมนี้นะฮะถ้าเกิดชอบเกมนี้ทุกคนก็อย่าลืมหาโหลดเล่นได้ใน Steam นะผมเป็นเกมฟรีนะผมก็ถ้าเกิดชอบดีอย่าลืมฝากกดไลค์นะกด Subscribe ด้วยนะผมสำหรับข้อคิดดีๆที่ทุกท่านได้รับนะผมสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์นะผมว่าเป็นข้อคิดที่ดีแบบไหนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีบ๊ายบายครับอยู่ผมนายพิเศษชั่นครับเจอกันครับ มีฉากจบหนึ่งว่ะคุณ ผมนั่งเรือ <laughs> มันมีให้นั่งเรือหนีออกตอนออกมาเว้ย อ่านี่คือไม่พ้นใช่ไหมเนี่ย นี่คือไม่พ้นใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่พ้นอยู่ดีโว้ย ไม่พ้นอยู่ดีโว้ยกลายเป็น pineapple ในพิซซ่าอยู่ดี <laughs> อะไรวะเนี่ย